ดอกไม้อะเราตามไปก่อน เนี่ยเออพลัดแผลมันไม่เหมือนดอกไม้อะ ระเบิดนะ
เออ ถ่ายให้หน่อย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะพาทุกคนมาดูนี่เลยพลุนะคะที่พัทยามีวันที่ 27 และ 28 วันนี้เป็นคืนแรกนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจพรุ่งนี้ยังมีอีกวันหนึ่งนะ มาดูกันเลยคนเยอะมากเลย
สวยมาก
ว้าว สวยมากเลย ดีอะมันดีมากเลยนะคะ
เข้าไปตรงที่แบบเหมือนเจ๊ก็แบบ อ๋อ
นี่ ตอนนี้ก้อยนั่งอยู่ที่ชายหาดพัทยานะคะ ชายหาดพัทยาจะแบบว่าสามารถจุคนได้เยอะมาก เยอะมากจริงๆนะคะ ตามที่เห็นอยู่นะตอนนี้
คล้ายๆตัวอะไรอะ ไม่ร้องอ่ะ
ว่าไงครับ
วันนี้เรามาดูผู้กัน
เออมาดูพลุเหรอที่ไหน
ที่ทะเลนี่
เออ
สวยมากเลยนะพู
ใช่พลุสวยมากเลย
แต่นี่แต่เขาไม่นี่เหรอ แต่ว่าแบบไม่โดนเขาเหรอ
นี่นะคะก็ อันนี้เป็นชุดที่2แล้วนะ ครึ่งหนึ่งของชุด2แล้ว
เฮ้ย
เพราะว่า
เพิ่งชุดสองเอง
ตอนชุดแรกนะคะ แล้วก็ตอนเริ่มต้นนะ ไม่ได้ถ่ายมือเลอะมากค่ะ เพิ่งจะล้างมือ นี่เลยสวยไหมสวยไหม
ชุดสองอันนี้เขาชุดสอง อะไรก็ค่อยบอกชุดสองใช่
ชุด2แล้ว
เอาเปล่า ชอบ จะหมดแล้วขอกินบ้างเลย ทำไมยังหวานอยู่เลย
ว้าว ว้าว
ลูกชายเลนเชด้วยนะ ลูกชายเลนเชด้วย
อ๋อ มันคือรูป อะไรอะติ อาติ เป็นรูปอะไร
ลูก
วันนี้แบบว่าแบบชุด
ยังถ่าย
แดงสีทองนะคะ แบบว่าสวยมากจริงๆชุดนี้ ท้องฟ้าแล้วแดงไปหมดเลยอะ ทองแดงแดงทองเนี้ยแบบ สวย ว้าวอยากให้ทุกคนมาเห็นเองคือแบบ ตื่นตาตื่นใจมากบอกเลย คือตัวจริง อยู่ข้างหน้าสวยสวยกว่าที่เห็นกันนะ
ไม่ถ่ายเหรอ ให้มันก่อนนะแม่
ค่ะ
ฮะ ไม่ถ่ายเหรอ
โอ้ยชุดนี้แบบว่าตื่นตาตื่นใจมากอะยิงแบบไม่หยุดเลยอะ อ้ายอยู่ที่น้ำก็มีดูดิ โอ้ย ดูที่น้ำก็มีอะ ตบมือ พี่ตบมือหน่อย
จบแล้วเปิดไฟแล้ว
จบยัง ยังไม่จบนะอ่ะ
แล้วเขียนอยู่ว่าตอน 4 ทุ่มเจอกัน
ก็จะบอกว่าตอนนี้นะคะ
นี่มาอีกแล้วยังไม่จบ
ยังไม่จบยังไม่จบ
แหมพลอยมู่
จะบอกว่าณตอนนี้ก็อยู่ที่หาดพัทยานะคะ ซึ่งชายหาดก็จะสามารถจุคนได้เยอะมากๆนะคะ เป็นอีกจุดหนึ่งที่แนะนำเลย เพราะว่าตรงนี้จะนั่งได้ประมาณหลายแสนคนเลยนะคะ ไม่ต้องไปแออัดที่แบบว่าที่เยอะๆนะคะ ก็เป็นจุดที่มองเห็นได้ใกล้แล้วก็ดูพลุได้สวยมากเลยทีเดียว หมดแล้วหมดแล้ว อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ เรานอกจากจะได้ดูพลุแล้วก็จะได้ดู วิวเมืองด้วยนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมาเที่ยวกันนะ
แต่ไปช่วยแบบนะ ชิป ไม่สนใจกูเลย
ดาเอ ติ อ้าวหมดแล้วเหรอ
ยังไม่หมดเอ้ยขอโทษนะติขอโทษ
ห้องนู้นรีบวิ่งลงไปเลยมึงเห็น
ไหนดูสิ หมดยัง
หมดแล้ว
โอ้โห
ยังไม่หมด
พี่ก้อยห้องนู้นอยากดูเต็มเลยฝั่งนู้นนะเขาแบบว่า น่าสงสารอ่ะ
ดูหน้าบอดูเต็มเลยเมื่อกี้
เออ
โอ้โห
ไหนมายังอ่ะ
หมดเฉยเลย
อ้าวหมดแล้ว
บ้านมาเนี่ย
มันยังไม่เห็น
หมดแล้วหมดแล้ว
โอ้ยอย่าว่าพ่ออ้วนเลย
ไล่มือศพเขาได้เสียง ขอโทษ
เป็นแบบว่าลูกเล็กๆอยู่ยังไม่หมดแต่ยังไม่หมดนู่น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 
สวยว่าถ่ายดิ ถ่ายพลอยหันหลังอะไรวะ
ไปพูมา อ้าวเจ็บ
โอ้ยโดนแผลน้อง ไม่เป็นไรติมายืนกับแม่มายืนกับแม่
หมดละ
อาต้าอย่าทำขนาดนั้นมาเนี่ย ติมายืนกับแม่นี่
เตะเลยเตะเลยเตะเลย
ติมายืนกับแม่พอแล้วอย่าแกล้งพี่ไม่เอาไม่ทำอย่างนี้
ไม่ทำแบบนี้ไม่ทำโอ้คุณไม่ได้สั่งเลย
มาหาแม่มา มา
มันจะทำมันไม่ดีมันไม่ดี
มาหาแม่
อุ้ย แม่ปูมาปูมาอีกแล้วอ่ะ
เออ
อุ้ยปูยังสวยอ่ะ อู้สวย
โอ้ยแล้วมันตกมันตก
ฝั่งนู้นนี่ไปไกลมากเลยอ่ะ
เอาละ เยอะมาแล้วลูกอ่ะ
โอ้น่าจะได้อ่ะไม่กินในเรือ แต่ทำไมมันเหนื่อย
อันนี้เป็นภาพจากมุมห้องนะคะ
อันนี้กี่ทุ่มเนี่ย
น่าจะเป็นชุดสุดท้ายแล้ว วันนี้เรามาพักที่เซนทรา พัทยานะคะอันนี้ห้องพัก
อันนี้มาเต็มฟ้าลูก แต่เด็กฟ้าลูกบ้าคอม่
ใช สวยมากเลย
พอดีเลยมีกี่ทุ่ม
ถ่ายไป
มาถ่ายรูปนะ
อะไรถ่าย
ถ่ายคู่กันปะล่ะถ่ายให้เอา
นั่นแหละ
ดูดิ ฝั่งนู้นเปิดอยากดูบ้างอ่ะ
ไม่ต้อง
อุ้ยสวย นี่จะคิดว่า
สวยติ่งระวังตกนะคะ
อ้วนมากเลย
มันเหมือนอะไรบางอย่างอ่ะเหมือนมากเฮ้ย
สวยจังเลยอันเนี้ย เออสวยจริง
เรื่องนี้สวยมากเลย
นี่ฉันชอบตัวนี้มากเลยอ่ะ
เฮ้ย
เนี่ยนาฮันมาแล้วนาฮันมาแล้วไม่ต้องร้อง้
โอ
โอ้โห
มันมีแผลอยู่
เดี๋ยวทำแผลแป๊บหนึ่งนะพี่ เด็กกำลังร้องเลย
เนี่ยเธอปวดท้องกินน้ำยาแล้ว
น่าจะหมดจริงๆแล้วแหละนะคะ ก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากสำหรับคนที่ชอบคลิปแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ก้อยด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจลงคลิปแบบนี้อีกเยอะๆนะคะ อยากให้ทำแบบไหนคอมเมนต์มาได้เลย บ๊ายบาย
กัดเลย
กินมากกินน้อยเท่ากันเนี่ย
พร้อมยัง พร้อมยัง โทรศัพท์อยู่ไหนให้รู้ก่อนไหม ไปส่งให้พี่ป๊อปด้วย
ฮะ
กินไหม5 บาท
ไม่กิน